เฮ้ย
ลิลลี่
มึงมันจะไปไหน
ขึ้นไปดิ
อีโบโซ่มึงปล่อยพี่กูนะ
ลิลลี่มึงหยุดเถอะ มึงอยู่ตอนนี้มึงทันนะเว้ย
ถ้ามึงไม่ปล่อยอ่ะอีเหี้ยนี่ตายห่าแน่
ไอ้เคน ลิลลี่ กูขอร้อง
มึงอย่ามาเสือก
ลิลลี่ มึงปล่อยเจล เจลไม่รู้เรื่องอะไร
อีแจมันไม่รู้เรื่องใช่ไหม กูจะบอกอะไรมึงให้นะ วันที่กูถูกอีเหี้ยบิวข่มขืนอะ กูก็เห็นแฟนมึงเป็นพี่ที่ดี กูเลยไปขอให้มันช่วย แต่มันไม่ทำสติอะไรเลย
พี่ขอโทษ
พวกมึงมันเห็นแก่ตัว พวกมึงมันเหี้ยกันทั้งหมดแหละ พวกมึงสมควรตายแล้ว
ถ้าอยากจะฆ่ามาฆ่ากูดิ ปล่อยทุกคนไป ไอ้โบโซ่
อีแค่มึงหยุด
เจล
โซน่า หยุดเถอะ
มึงรักอีไมค์มากใช่ปะ งั้นถ้าเจอมันอ่ะ กูฝากทักทายด้วยนะ
ไอ้แม่ไม่รักมึงด้วย
รักเหรอ พวกมึงมันตอแหล
สายโคตรรักมึงเลย